สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้บ่าวนิพนธ์เอ็นอย่างน้อนี่เนาะครับ
สองเครื่องครับ แขนหัก
<laughs> ตัดหญ้าจนแขนขาหลุดครับผมโอ้
แขนหักครับ
ยพุ่นน่ะ
มือจับหัก
เออเนาะ ตอนนี้บ่าวนิพนธ์กำลังสิ modify ใหม่ครับ
ดี ไอ วาย อะไรบาท
ดี ไอ วาย เนาะ โอ้ ร้านขายอะไรเขาก็
ไม่ได้ขายหรอกครับ ไม่ได้เงินหรอก
เก่งแล้ววัดนี้ <laughs> โอ้มื้อนี้จะทำการ เอ่อคลีนนิ่งเรื่องหญ้าเนาะบ่าวนิพนธ์เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็โอ้มีเครื่องตัดหญ้าสองสามเครื่องครับมื้อนี้ นี่ครับโอ้อันนี้ของบ่าวตะครับผม
สองจังหวะ
สวัสดีครับบ่าวตะครับ
ครับ
เอ้า มันใส่ได้บ่นี่ตะ
บ้าแข่งกันรถนี่
เฮ้ย
<laughs>
เบิ่งฝาคาบูของผม
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
<laughs> บ่า
เอาออกแล้ว
ก็ยัง
ดัดแปลงดัดแปลงเครื่องดัดแปลง
บ่า โอ
สองจังหวะสี่จังหวะอันนี้สี่จังหวะ
้สอง อันนี้สองมันบ่
สอง
อันนั้นผสมสองที่นะครับ
โอ้
อันนี้ไม่ได้ผสมน้ำมันมันเป็นสิ้นเพียวๆเลยนี่
อื ม โอ้ของนิพนธ์นี่
อันนี้มันก็เครื่องเดียวกันตัวนี่
สี่จังหวะเนาะ
หมดเวลากับเปลี่ยนน้ำมัน
แม่นบ่
แม่นบ่
เครื่องอันนี้
อันนี้มันก็สมน้ำมันเครื่องเลยล่ะ
อืม แม่นแม่นแม่นอันนี้อันนี้มิตซู อันนี้มิตซูอหย่างเนี่ย
อันนี้อันนี้วิโก้
มิตซู มิตซูอหย่างเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน มิต มิตซูฟูจิ มิตซุยฟูจิว่าซั่นโอ้ย อ่านยากภาษาอังกฤษ อันนี้โอ้อหย่างนี่ มากิตา
แม่น
โอ้ ยี่ห้อปันสวานครับพี่น้องบ้าน <laughs> เห็นแต่สวานกับกบแล้วมากิตา หาก็เห็นอันนี้บ้านนี่โอ้ย ฝานั้นมันอันนี้คือเป็นจังซี่ไหม
อันนี้ก็ดัดแปลงเลย
บ่า
เอาฝากระติกมาใส่
ดีไอวายแม่นบ่
สองเครื่องเลยบ่ตะ
ฮะ
สองเครื่องเลยบ่
อันไหน
เครื่องตั้งอย่าง
อันของเพิ่น
อันนี้ อันนี้ของพ่อใหญ่ <laughs> โอ้ใบคือเป็นตะย่านได้ไหมพุ่นน่ะ
มันมันแตก
มันคมบ่ล่ะนั่น
ไปฟาดถือหินแตกเลยใครจะบเด็ดแน่ของ
บ่ มันใส่ได้บ่ล่ะนั่น
ได้
แม่นบ่ โอ้อันนี้มาซอยอ้ายซอยซ้ายเนาะ โอ้ดีแล้วดีแล้วแต่ได้บ่หนูมาขึ้นนี่
บ่ได้
บ่ได้
เนี่ย
โอ้
มือแรกมือแรก
ว่า ใส่จักหลัง
บางเทื่อ สิบกว่าหลังบางเทื่อมันถือกินมือเฮา
ปาดบ่ได้จักหลังเลย
แม่น
โอ้แบบนี้ก็แย่อยู่
ใส่ปลาที่มาเห็นเลยบ่
แม่น
นั่นถือยังเป็นหรอ
ก็บ่แน่ใจ
หมาไปไร
มันต้องใส่ใบปะไว้จักสองมื้อมันถือกินมืออยู่
เออ อืม บ่า อ่ะแม่เปลี่ยนใบแม่สิเปลี่ยนใบใส่ใส่นี่
ใส่เครื่องเพิ่น
คมอยู่บ่นั่น
ไปใส่บ้าน
บ้า ผมอยู่เด้อนี่
คมบ่ บ่
หลวดเสื่อมมาก มันเป็นเล็กนะบายเขาเนี่ย
<laughs> โอ้ดีไว้
เอาเจาะนี่มาเนี่ย สว่านเจาะนี่สว่าน
อืม
เพื่อบ่ให้มันออกจากกัน
เอาน็อตใส่เนาะ
ยิ่งไหมเอาน็อตยิ่งใส่กลางรถน็อต
นั่นยังเล่นป่ะ
เออบ่ต้องเจาะสว่าน
ขันเลย แมน
เออ
ยิงเลย
เจาะยิ่งเลย
ดอกดอกเจาะเล็ก
เออ
เอาน็อตเบอร์สิบก็ได้ขัน
ยิงเลยนี่
แมนแมนเนาะ
แตะเอา
ดอกปั๊บ
อืม น็อตไปสว่านก็ได้เนาะ
เขียวกว้างสำไหนให้มักแบบหมอบบ่
อืม
หมอบคือมอไซค์แข่งนี่
เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ว่างเว้นจากการจากงานครับ ได้ทำการคลีนนิ่ง ตัดหญ้าครับมื้อนี้ เคลียร์ขยงขยะ เพราะว่าใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ ใกล้ปีใหม่แล้วโอ้ยเพื่อ แขกบ้านแขกเมืองเพิ่นมายามเพิ่นมากางเต็นท์เนาะ ทางเรือมีกิจกรรมเนาะ มีกิจกรรมกางเต็นท์ โต้ลมหนาว
บายมันน็อตเลยเท่านั้นละ
หรือยังว่าเอาน็อตเบอร์เอาน็อตเบอร์สิบก็ได้
จอหู้แล้วกัน
เจาะเขาน็อตเบอร์สิบขันแตะลงเลย
อืม
ไม่ได้หรอก ไม่ได้มันต้องยึดมันต้องยึดจังสี่ พอยึดจังสี่มันแคลกแคลกแคลกก็ล่ะ
อ๋อ เออ
มันก็สิไปจังสี่
เอา
มันสิเลี้ยวได้
เอาหา
เราต้องเป็นแผ่นเหล็ก
เอาหาวัสวัสดุเนาะ
น็อตอันตัวเก่ามันน่ะเด้เอาตัวเอาเอาใส่แต่ตัวไต่
อ๋อ แผ่นเหล็กมานี่เนาะเนาะเนาะเอาจอหู้นี่
แมน แมน
เอาขึ้นมาตัวเมียขันอ่าพอแล้ว
แมน
มันต้องมีตัวยึด
อืม
เฮ้ยไปลืนโรงงานเขาเลยทำไม
เอาตัวเก่ามันก็ได้นะเอาใส่แต่ทั้งใต้นั่น
เออ
เกาจังไหนมันบ่มีมันหักกันนะ
บ่โอ้
ใส่บ่ได้ยักตัว บ่กล้าตัดต้องให้สั่งโหลดครับ มันเคยแตกกระเด็นใส่เสียว โอ้แว่นตาเนี่ยคือยัง พวกอาหรับละ <laughs> เพิ่งรู้ซะดิเจ้าของใส่ตัดหญ้าเบิดมือ <laughs> เออซุปอาหรับอ่ะนะเพลงอย่างดังๆนี่ก็ใส่แว่นตานะ
เย้เราก็ได้แล้ว
อืม
ใส่น้ำก่อน
เจ้าหู้มาเนี่ย
อ้าวถู
มาแล้ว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 
บ่าวในพล บานบ่าวในพลวานบ่าวตะ เป็นคน
บอตาเป็นคนวานครับ
บ่าวตะวานบ่เนี่ย
ครับ
โว้ว ป้าโถ อือหือ มื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตะทางมาตะ
เสียน้ำบ่
อู้ปลาตะเพียนก็มี
ถ้าน้ำไว้ห้ากินมันก็เท่ากับเอาไว้กินแรง เอาไปปั่นกันไปกินแรง
แม่น ปลาตะเพียน โอ้
นี่หน่อยนี่ปล่อยมันจะเป็นหยัง
กินแต่เที่ยงเฮานี่ล่ะ อืม
อะไรยังวะเนี่ย จะเปลี่ยนวะ
ตะเพียน
เอ๊ะ
โอ้ ซื้อจากบาทตะแฮเนี่ย
เย็ด
พันเอ็ดโอ้ ขายอยู่บ่สามร้อย
ขาย <laughs> ขายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้นะ
สามร้อยก็ขาย
ปลาออกนะ
แต่กำไรแต่กำไรเท่าไหร่
เรียกกระดูกหน่อยนะบ้อสมันยกกระดูกปลาเนี่ย
โอ แฮเอียนเนาะ เออเนาะ
มันยกมันด้วย ดึงสาระดีโอเลย
อืม
ทีมงานในโขงออนทั่ว
โอ้
ผมว่าฝาก
ตัวหน่อยเขาก็บ่เอา
กระดูกปลา
<laughs> กาลาดิโอเด้ โอ้ ฮ่าฮ่า
กระดูกหน่อย
บ่าวนุบ่าวนิพนธ์ยกกระดุงหน่อยครับพี่น้อง
เบา
บ่าวตะ
ใน
สิวานแห่บัดอืม
สาระดีโอ ทีมงานแม่โขงออนทัวร์ครับ
โอ้
อันนี้ลูกปลานิ่นน่ะ
โอ้
นี่
นี่เนาะโอ
ลูกป้ลาลูกปลาตะเพียนน่ะ
อืม
โอ้ตัวมันขาดตัวนี่
บ้า
โอ้
ของแม่นเนาะ
เหรียญนะรถ หากระดูกหน่อยมันยกก่อนเด้อลูกมันน่ะ
เออ แม่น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 
ลูกปลาตะเพียนนั่นนี่
อืม โอ้ มือแรงมายกเอาเนาะเฮามัน
หากระดูกหน่อยอ๋อห่อยาไปนี่
มึงอย่าคอย
ห่อ
มึงนะ
อ๋อเบิ่งบ่าวตาสิวานนี่แหละครับ
เจ้าเจ้าแย่กี่ได้บัดนี่
บ่าวตะโซ่สเต็ปครับ บัดแล้วว่ามาตัดหญ้า <laughs> หญ้าถ้าได้ตัดอยู่ ตึกแหเหรอ
โอ้หญ้านี่ก็ตายดีนะเบิ่งขนาดตัดเมื่อกี้มือมันโป่งเลย
เขียวเนาะ
กาแฟอ่ะ
โอ้
ตอนมันสางเลยตัวนี้
อุ้ยหินแม่นบ่อยู่
มี
ปะนี่
เหงา โอ้
เอาละมันเป็นมือแมคโครได้อยู่ฮะ
มีเสือกความตัวเนี่ย
ของหิน โอ้โลกมันเห็นป่ะ
อื
โลกปลามีหลายรุ่นหลายอยู่
ม โอ
โอ้เขากลางเผาแล้วตัวนี้
้
ยาของ
คนที่ได้อาบน้ำมันนี่ละ
จังใดก็ได้ลงแท้ตาเอ้ยน้ำนั่น บ่ต้องห่วง โอ
ถือกูปลายเลยตัวนี้มัน
้ปลาตะเพียน
มันหน่อย
โอ้โถ โอ
โอ้ตัวนี้คือทุ่งตึงอยู่นะรถนี่
้ แม่นแม่นแม่น อืม
นู่นน่ะมึงปลาน้อยยังถือกอยู่นะ
โอ้ปลา ปลานี่ปล่อยนะปลานี่
เออ
ดูมันก็ยังถือก
ปลานวลจันทร์เนาะ
เลี้ยงไว้อีกสักสิบปียังไม่กินเนาะ
อืม ปีใหญ่ๆเลยแล้วเนาะ โอ้
ตะ วางเลย ซัดลงหรอวะ
มันว่าจะสั้นเลยนี่ สั้นลงก็ลง
โอ้ ปานแหก็เป็นเนาะตาเนาะ โอ้
โอ้มันจันตัวนี้ตัวนี้คือไงล่ะตัวนี้
เออ ไปเลย อืม ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
เลยเลยไปกินไปกินห้อง
อืม
โอ้ตัวนี้อ้วนเยอะนี่
อืม
ปลาธรรมชาติได้ครับนี่ แต่ว่ามันมันอยู่ในสายเสื้อ
อืม เนาะ <laughs>
ไม่ได้หัวอาหารไม่ได้ให้หัวอาหารเนาะ
อืม
กินธรรมศาสตร์ปิ้งกินเบิดทีก็ได้เนี่ย
เฮ้ยให้ ให้มันกินอยู่จั่งซี้ก็ดีแล้วเนาะนี่เพิ่นเนาะ
โอ้มันจันตัวนี้จ้ะ มันจันตัวใหญ่นั่น
ให้มันกินธรรมชาติแบบนี้มันก็นั่นเนาะ
ออกแม่แพ้ลูกอยู่นี่แหละ
แม่น
ตัดหญ้าตัดโยลงไปให้มันกิน
อืม
เอาอีก
หนึ่งสองสวดโอ้
ปลาตายแล้ว
แตกดีอยู่เนาะตาเนาะ
แหมทำนี่ก็ดีละ
อืม จักศอกนี่
เจ็ดศอก
เจ็ดศอก เจ็ดศอกพันเอ็ด
ห้าสิบศอก
โอ้
เวลาไปลงป่ากัดป่าน้ำมูน้ำพวกมันจังได้หลายกว่าเขา
บ้า
สิบศอก
แฮน ที่เป็นจานกลมๆหั่นเด้เป็นไดฮะ
เอ้ยบ่
แหฝรั่งป่ะ
แฮฝรั่งไหม
เป็นแต่ข้าเจ้าใส่
วาดแล้วก็เฝ้าห้าว
บ่
มันจะฮุบเขาหากัน
อ๋อ
ตีนมันจะหุบขึ้นมาถึง
มันสิยุ่มมาติ อืม
ห้าวซ่าได้เห็นได้
ลูก
อืมปาโถ ถือเจ้าว่างแล้วบาดนี้ ตะเพียนบาด
นี่
โอ้
นั่นดี
ฮ่าฮ่า ตะได้ลงน้ำแล้ว
ไอ้กลุ่มแล้ว
โดดเลย
มันจะไม่ได้ลงได้ลงแต่
มันมุดพร้อมหมดแล้ว แค่ออกเสือก็ไม่ได้เปียกกัน
ว่ามีมีอยู่เกิดมีอยู่
โดดเลย เอาละครับ บ่าวตะลงน้ำแล้วครับ เย็นอยู่ผู้เดียวเนาะ
มาแม่
เลิกบ่ โอ้
ตุ่มเลยเลย
อืม
ออกปวดตะปานี่ละ
นวลจันทร์
ไงละไงละ โอ้ย
อืม เฮ้ย ปลาอย่างนี้
มันจำแล้วนะครับ
แม่นบ่
แม่น
อืม โอ้
แม่นแม่นเพิ่นเบิดแล้ว
เริ่มใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่นี่บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
เพิ่นอยู่เป็นหมู่เด้อ
อืม
โอ้โหใหญ่แล้วตัวนี้
ปาดโถ่
อีกสองปีครับ
อืม
สองปี
อืม
ตะเพียนนะไปกินเลยตะเพียนเนี่ย ปลานิ่น
หลายอันบ่ อืม ตะเพียน อุ้ย เป็นไงครับ ปะ อู้ อุ้ยตัวงามแต่
ปลาธรรมศาสตร์
เนาะ อืม
อืมนี่ครับมาเอาดอกมันรุ่นนี่ไปเดียง
อืม กระดุงน้อยเนาะ
โอ้เสร็จแท้ไอ้นี่
จุดแน่เพิ่นอยู่จอบ
ยังบ่ ยังยัง
ไม่เหลือดอก คอนปงเปียกนั่น ตายเร็วอยู่ด้วยปลาเนี่ย
อืม เอาละครับพี่น้องครับ กินข้าวกินปลาเสร็จสับอิ่มหนำสำราญแล้วครับ บ่าวตะเพิ่นกำลังตัดหญ้าครับผม ครับ อะไรลูก ไหน ตึมโอ้ขอบคุณมากลูกเก่งจังเลย ครับ บ่าวตะบยานแดดครับผม เมื่อนี้เพิ่นมาตัดหญ้าซอยอ้ายซอยทรายเพิ่นครับ บรรยากาศโคกหนองนายามบ่ายเด้อครับเด้อ อืม บ่แดดปานใดครับมื้อนี้ แดดเริ่มเบาบางลงแล้ว ครับ ช่วงนี้มีลม เย็นวีวีครับผม ก็ บ่าวนิพนธ์ก็ตัด วงใน เกือบแล้วไหมล่ะครับ น้ำมันหมดก่อน เลยได้ ใส่ได้ซอยบ่าวตะซื้อน้ำมัน มาแล้วมาหัดตัดซอย บัดตัดหญ้าตัดยุ่งแล้วพุ่นล่ะครับสิได้แป้นเอิดเติด ก็สิมีหม่องยางเล่น มีหม่องถ่ายรูป หลายๆแน่
ต้นมะเมายังซ้ำนี่ป่ะ
อืม
ต้นหนึ่งต้นนี้น้อย
ปลาตะเพียนครับพี่น้อง
ต้นบักเมาหรือต้นบักดัน
โอ้ ปลาตะเพียนกินหญ้าครับ
นี่นี่ก็อยู่หันอยู่หัน
ตัดหญ้าเศษหญ้าเศษหยังปลิวลงเพิ่นก็กินครับงมงำงมงำงมงำเลย โอ้
ได้หรอกต้องไปซื้อมาเปลี่ยน โอ้ปลาตะเพียน
กินหญ้าเนาะเพิ่นเนี่ยเนาะ
โอ้ปลากินหญ้านะครับปลากินพืช
ปลากินพืช
อืม เอาละครับพี่น้องครับหลังจากบ่าวนิพนธ์ กับบ่าวตะครับเพิ่นพากันตัดหญ้าครับผม
โอ้แปดละ ในเกาะกลางก็แปดละ
สองพี่น้องเพิ่นครับโอ้แปลนเดือดเตือดเลยบาทเนี่ย
แปดละจะเบิ้งละบาทเนี่ย
เอ้ ยเพิ่นนะครับบ่าวตะ ผลงานการแสดงมื้อนี้ครับ โอ
เหลือข้างนอก เปิด้ฝาครับ
ข้างใน
แหมาห้าวไหมตะ
อืมนี่ครับ
ปลาขวัญครับพี่น้องครับ
ปลาขอนเนาะนี่เนาะ
อันนี้ปลามัน ปลาซิ่วปลาสอยมาเองเลย
อืม แม่นบ่
<laughs>
<laughs>
ปลาขวัญ
เออ โอ
โคกห้นองหน้านี่ละหน้า
นี่คือหน้ามันบ่
นี่คือหน้าครับบ่ซั่นมันจะมีแตะโคกกับหนอง
อืม อืม
ก็เลยต้องจงไว้ให้นึงนั้นเป็นหน้า
โอ้
ยังว่าสิปลูกอย่างดีหน้าเฮา สิปลูกเขาก็ได้บ่พอสามสอบดอกเนี่ย นี่นั่นต้อง
<laughs> ต้องหาแนวมาเสริมมันบ่
ปลูกผักไผ่ไปจังซั่น
ผักพายบ่
ปลูกผักกระจ่อง
โอ้
ปลูกผักบุ้งเหมือ
อืมผักบุ้งก็คักเลย
เสียผักบุ้งเสียผักบุ้งขาวมาโยนลง
พูดน่ะอู้ปลา
ส้มน้ำยังบ่แห้งนะอาศัยมันติดแต่มันล่ามซะกัน
อืม อืม โอ้ลมครับพี่น้องมื้อนี้
ต้องหาปักจกก้นทางปลาเข้าปลาออกมาเนี่ย
อืม โอ้บรรยากาศลมครับ
ลมหนาวมาแล้ววีวี ปนะครับปลา ปลากระไรครับมากินหญ้า
อืมเนาะ ปลาตะเพียนเนาะ อืมคักคักคัก
สองปีนี่ บ่ได้กิน แต่เดี๋ยวนี้ก็หอยแพร่ขนาดพุ่นนะหอยเชอรี่
เนาะ อื
หอยจูบก็หลายเลยครับหอยจูบผมมาบ่อยไปนี่
ม นั่นเนาะ นั่นเดี๋ยวเนาะหอยเชอรี่เนาะ
งานครับ หอยจูบกุ้งฝอยนี่จังไงเนี่ยโอ้บ่อึดปูปลา
เออ
อุดมสมบูรณ์
ได้การเนาะนิพนธ์เนาะ
ครับ
ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่เนาะ โคกหนองนาเฮาเนาะ
เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ช่วงมีแห้ง
อืม
เฮ็ดไว้ตอนเพราะว่าต้นไม้มันใช้เวลาครับ จักหกสิบปีเจ้าของเกษียณครับ
อืม เออ
เฒ่ามากอะนี่แหล้ว
<laughs>
อยู่เบิ่งต้นมงต้นไม้คือสิใหญ่แล้วปานนั้นก็ส่งไม้ต่อลูกสาวแล้ว
นั่งหลังกองคองก็ถอนหญ้าถอนยุงอยู่น้ำหลอกกฎใหม่ละติ
อ่อนตัว เฒ่ามาละ อ้าว คนจอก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 ลกหญ้าลกยูปลูกต้นหมอกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ให้ลูกให้เต้าซั่นตั่ว
<laughs>
ส่งเขาซ่าเขาบ่จมให้
เออ
เห็นผู้เฒ่าเขาบอกว่า เฮ็ดไปซั่นล่ะ ซ่าเขาบ่จม สร้างลูกบ่จมให้นะ
<laughs>
บาดนี้ก็สิฮอดยามเจ้าของตั่ว
เออเนาะ
ทำการเวลาไป
ตามยุคตามสมัยตามกาลเวลาเนาะ
แม่น แม่นแม่น
<laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ครับผม โอ้นะครับ อยู่ครบทีมครับผม โอ้เลิกงานแล้วเนาะ
พากันเลิกงานแล้วครับ งานตัดหญ้าแล้ว
โอ้ เป็นไงมื้อนี้
เกือบแล้วครับ
บรรยากาศเนาะ
สิแล้วละ
โอ้ฮ้อนเราเนาะมื้อนี้เนาะ เกือบแล้วเนาะ
แต่ว่าแรงมากก็ยังเย็นอยู่
อืม
แต่ว่าก็แต่
มื้ออื่น
บ่ซ้ำคู่มื้อที่ผ่านมาเย็นกว่านี้
อืม มื้ออื่นอีกมื้อหนึงเนาะคาดว่าสิแล้วอยู่เนาะ
ครับ
บ่าวตะมาได้มื้ออื่น
ครับผมมื้อเช้าครับเจอกันเลยเดี๋ยวผม
แม่นบ่
มื้อนี่คือจะแล้วเสร็จสิ้นเลย
โอ้
แต่แต่ต้องไปปักหลักไอ้ต้นไม้ไว้ซะก่อน
แม่นบ่
เพราะว่าเพิ่นห่วงต้นไม้เลย
โอ้ย
มันตัดมานี่ยากเลยเพื่อจะไปหามาปลูกเพื่อจะได้แต่ละต้น
ผู้ใดปลูกกับผู้นั้นแพงเนาะ
ปลูกต้น
แม่นแม่นครับแม่น
อืม
หลวงพ่อแต้ไว้เด้อ
แม่นบ่ อู้ต้นหลวงพ่อแต่
มะค่าโมงเนี่ยครับ
อื
ปลูกไว้
ม หลายต้นอยู่แม่นบ่
โอ้หลายอยู่ประมาณยี่สิบ
สาธุ
ประมาณยี่สิบแต่ถูกตัดไปหลายเติมแล้ว
โอ้
<laughs>
จ้างเขามาตัดหญ้า
อืม ตะตัดไปจากต้นมือนี่
มื้อนี้ ตัดต้นบักหยังก็ต้นบักนาวต้นหนึ่ง
ต้นของนั้น <laughs> พักเม็ก
แล้วก็ แล้วก็ต้นบักดันต้นหนึ่งอยู่อยู่ไร่นาครับ
ดันอีก โอ
มันต้นน้อยมันอยู่กับไอ้หญ้าพันธุ์
้ บ่าโอ้ยนั่นแหละ
หาไม้ไปซักไว้
เบิ่ง
ผู้ใดมาตัดซอยก็มีแต่ตัดต้นไม้
เบิ่ง
จ้างเขามาตัดก็ตัดต้นไม้
<laughs> เบิ่งดีๆเนาะมื้อนี้มื้ออื่นเนาะ
โอ้
เอาไม้ไปฟางแล้วกัน
ครับ
ใช้ฟางมัดไว้นะ
<laughs> เอา
จ้างครับ รอบที่แล้วกับตั้งพันหายังบ่พอมาตั้ดต้นไม้ทิ่มอีกประมาณซ้ำเงินจ้างเขาน่าสิหักกันก็พอดีเลย
<laughs> โอ ยเนาะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ตะตัดไปสองต้น
สองครับ
หาค่าแรงอีก
ต้นละสองร้อยเป็นสี่ร้อย
หา
หมดเลยเนาะค่าแรงมื้อนี้
หมดเลยติดปั๊บเลย ติดลบถือปั๊บลบเติมอีก
ติดลบพร้อม มันหนามาเลยดิ
เอาคลิปนี้ก็สมมาประควรเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณหลายๆเด้อครับเอฟ
ครับผม
ซี ที่เป็นห่วงเป็นใย อ้าวสังนงเป็นไดมาเนี่ย ฮัลโหลทางเมกันนะ ฮัลโหล how are you ตา
นั่นนี่แล้วนะครับป้า
แม่นปะ
ครับแล้วแล้วแล้วเจ้าของ
โอ
บอลนี่คน้
ครับผมอืม
เอาห้องนั้นเลยยังนก
มันขัดบ่อยครับมันของนะครับ
มันมีของ
บ่
ขายกันเรียบร้อยครับ
อ๋อ
เครื่องประโฮมยังไงครับถึง
<laughs> เอา พอกันคลิปใหม่มืออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวจะค้นออกแล้วไอ้สี่ห้าสี่มัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับ